อืม
อึบอู้แตก จะเอนี่คือใครเอ่ย
สบายดีทุกคน
<laughs> สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะแล้วก็พบน้องรจนาลองซานเนาะมื้อนี้เฮาสองคนก็มีโอกาสเลิกงานเนี่ยเลิกงามยามดี
กับน้อง งามยามดี
ได้เจอกันเนาะแบบบ่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเลย ต่างคนต่างมีเวียกรถกะหากะป้องกันบทแล้วเนาะบทบทคันคันป้องกันหัวข้อแล้วเนาะอย่างอีกสองอีกอีกประมาณเทื่อนึงเนาะจังซีจบเนาะ <laughs> ตอนนี้เราสองคนมาบ้านเออรถมาบ้านก็เลยว่าพามันมากินมักรอดเนาะวู้
นี่บักหลอด
มักรอดเป็นแบบนี้เนาะ
โอ้ยานในแดงๆจะเอาได้
<coughs> โอ้โหมันได้โปรตีนมาจากตรงนี้นี่เอง <laughs> ป้านี่ทุกคนนี่คือมักรอดเนาะอันนี้ต้นต้นมันจะเป็นเครือแล้วนี่
เอาไหมเอาหน่อยแดงๆไหม เอาหน่อยแดงๆเด้อ
อันนี้มันมันยังบ่แดงปานเดินนี่นะนี่เขียวๆ
แม่นจุดเทิงพุ่นน่ะแดงนะ
เกลืออยู่เทิงพุ่นแดง
คนเอาบ่ได้เด้
กล้องบ่เห็นเว้ย มองเด้อที่แบบมันอยู่ลุ่มมันเขาจะเอาหมดละ หาแตงเจียวปลาแดงมากิน
คือสิบ่มีไผมาจักหน่อยเนาะจนเกลี้ยงบ่มีเจ้าของ
<laughs>
ข้องมาเอาเด้
ไม่นะเจ้าของเพิ่นมาเอาวะ นี่ นี่เนาะ ฮะ กินได้ก็กิน โอ้ แดงแท้ โอ้ย
อืม ยังบ่แดงปานใดเนาะอืม
คือมักอันเบิ้งอยู่ในนี่คือมักอัน
น้ำลายแตก
คือมากเล่นนี่แหละ
ไปจับ
แต่จะเลี้ยว อืม จะแซ่บขนาด
แจ่วปลาแดก
อืม
นี่นะแจ่วปลาแดกทุกคน ยั่วๆ
ปลาแดกมีปลาแดกมีมะเผ็ดมีแป้งนัวมีน้ำตาลมีข้าวคั่ว แซ่บหลาย มากรอดส้มเป็นมากรอดหวาน <laughs> อย่าพูดต่อนะ
อย่าพูดต่อนะ
<laughs> นี่มักรอดเนาะบุ้งว่าภาษาไทยเอิ้นมากอย่างน่าจะเอิ้นมักรอดคือกันมั้งเนาะ
จากบ่เคยได้ยินอยู่ไทยก็มีวะ
มีอะเนาะ
บ่ค่อยเห็นเขาเจ้ากินเลย
มักรอด อืม
เครือเทิงหั่นเก็ก เอาบ่ได้เนาะ
อืม
ฉันซิมก่อน อืม น้ำลายแตกเนาะ น้ำไผแม่มานี่สะใจสุด
อืม อืม
ส้มว่ะ
หวานน้ำเจียว ปาดปาดเป็นตอน ปาดเป็นตอนแล้วก็
ซิมกันเด้อ
อื
อืม
ม
สะใจ
เข้าใจมั้ย
แซ่บ
อืมพอละพอละ
พอละพอละ
กินบ่ บ่กิน
ยกจ้า
อันเดียว
หืม
จ้า
บ่ยาก
ยกจ้า
เห็นนะ
ลูกยาก
ปาน กินเผ็ดได้ดิปานเอากิน
อ่ะกินกิน อ่ะ
ลูกกินเผ็ดบ่ได้
ลูกกินเพื่อบ่ได้อันนี้บ่กินวะ
อืม นอหมดเลย
อืม อ่ะกิน อืม กินบ่
เอา
<laughs> กิน ต้องปาดแบบนี้ รถนี้เรามามืออื่นมือเหือกลับแล้วเนาะ
จัน
ก็มาข้ามก็มีต้นนี้
มี
มะพร้าวไฟก็มีอีก
พอดีเป็นตาแซ่บมันบอก อันใดก็มี <laughs> หิวไปหมดแล้วเด้ กินไล่ได้เจ็บท้องเด้อ
อืม พี่แบบนี้อยากกินนะทุกคนบีบบีบให้มันนมๆแบบนี้
หน่วยแดงๆแม่อันห้องตู้ทำมันเพิ่นบักทิมเลยเนาะ
อืม มัน อืม หมากหลอดส้มเป็นหมากหลอดหวานตัดยาแก้ปวดยาแก้ไอ
คนเก็บอยู่ถึงหาบ่ได้เนาะ
<laughs> ว้าวบ่ได้นะทอน
<laughs> ท่อนพิเศษมันเราบ่ได้
เอาละเราเป็นนางหลานค่อยทาน
อย่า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 เมา
อ้าว บ่ได้
สมัยอย่างน้อยพี่กับอีน่าก็ย้อน ย้อนเว้าอันนี้เนาะ ป้าเป็นต้นอันนี้
พอละปาน
อ่า
สิเจ็บท้อง
จะสิกินขนมบ้านจะสิกินมักรอด
อืม กินน้ำซอสตอดได้ละแม่นบ่ พอละมื้อแลงสิบ่ได้นอนได้ อืม
แม่มันเอาอังเปล่าไปนำวะ
อืม
อืมอืม
แต่แซ่บขนาด ป้าบ่ได้กินโดนๆแล้วก็ ปีนึงปีนึงมีเทื่อเดียวเนาะ
ปีเอ้ย ปีไก่ก็บ่ได้กิน
อืม แต่ว่าปีนึงมีเทื่อเดียว
อืม
เขาจะเอาไปขายเวียงน่ะแต่แม่นบ่เป็นตาแซ่บ
แม่นบ่
มันเหี่ยว
อยู่นี่เรากินสดๆจากต้นเนี่ย
อืม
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 แซ่บขนาด อืม ป้า อืม แซ่บแซ่บ อันนี้เป็นของกระเจ้าเนาะต้นเนี่ย
ของเพิ่นก็คือของเฮา
อืมใบมันจะเป็นใบแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะเป็นต้นแบบเนี้ย ต้นมาฮะ
เป็นเครือ
เป็นเครือมันจะเป็นเครือขึ้น ขึ้นต้นมะนอกอำนมเป็นแบบนี้
อืม ของแม่ไอ้ทำแม่กับห้องอันจุแม่มันน่ะนะเพิ่นบักที่มือที่ยัง
อันนั้นแซ่บไปเนาะมันว่ายาวๆเนาะ
หน่วยใหญ่อีก
อืม
ห้องไอ้เหียมเพิ่นก็บักแล้วว่ะ
ปกติ
ตะกี้เอออันนั้นบ่แม่นห้องไอ้เหียมเนาะ
ของไม่มัน
ตัวอันอยู่แคมเฮือนเอ้ยปีของตู้ซี่ติ
ของสปีของตูซี่
บักแล้วเด้เนาะ
เอาเรียบร้อย
ว่านเด้
ของตูซี่นวดป้อมๆ อืม คนละ
น้ำลายแตกกินแบบเยอะๆ อืม น้ำลายไหล
มึงดูมาจากบ้าน มึงเด้อมึงเด้อออกจากบ้านเด้อ
อืม ไม่ใช่เบิ่งน้ำลายบ่แตกก็ให้เบิ่ง <laughs> ให้มันรู้ไป นะ อืม แซ่บหมองแจ่วก็แซ่บ สะใจมาก รู้สึกแบบว่า
ขี้บุเฮียกับมันทูไป อืมกินกินกินบะเนี่ย เค้กลองกินเบิ้ง
ไม่แค่
อืม อืม วันนี้มันส้มเค้กหน่อยนี่นะ
<laughs> มันเดือสิลองอันเอาเป็นหน่วยบุเด้แห้งสีส้มเด็กว่างี้
กินยากก็เป็นหน่วยนะ
ไอ้ป้อมแม่กินเป็นเนื้อกรอบกรอบกรอบสกินขึ้น
ยำเลยบ่
อืม
อืมอืม
ไปไปไปเบิ่งห้องน้ำอีกไป
อืม แซ่บ
แล้ว อันมากอันนี้มันจะเป็นมีเป็นยามปีหนึ่งมีเท่านึง อืม
ป้าสะใจขนาดเลย
เป็นน้ำมันเป็นน้ำปลาแดกจังค่อยแซ่บนะ
อืม
ใครเป็นน้ำอันป่าบ่แซ่บอ่ะ
บ่แซ่บมันบ่เข้ากัน
อืม เจียวพงแห้งแล้ว อืม อืมเบิ่งน้ำเจียว อืม อืม
บ่ได้กินข้าวสวยแล้วมากินอันนี้จวดเลยแหละมื้อแลงนี้
เจ็บท้องแท้ อืม ฟ้ามะพร้าวทุกคนมะพร้าวไฟมึงไหม
เออพอดีกินแน่เนาะ
อืมพอดีแซ่บอ่อนได้หั่นเอาน้ำตาลสักหน่อยนึง
สิบ่ได้ลอยบ่เนาะ
ของผู้ใดของเพิ่นว่ะ
ข้าวหมึกนุ่มเลยเด้อ
สิเป็นได้อนุญาตบักโน่แล้วก็แล้ว
บ่เป็นเด้อเอาก็ได้ถ้ามีไม่สาวถามห้องปะติ่งมึงก่อน
มันให้กินบ่ให้กินก็เอาลูกเดียว
ไม่ทราบที่โรงเรียนของสาวพร
เอ้า อืม คนแซ่บแฮง มักรอดก็ลักเอา มะพร้าวก็สิลักกิน
ของเพิ่นก็คือของเรา
ของเพิ่นก็คือของเฮา
อืม
ดินนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วทุกคน เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นย้ายไปอยู่ที่อื่นละ มักน้ำนมมักลอดมักอันใดก็เพิ่นก็ทิ่มไว้แนวนี้เนาะ เฮาแบบอยู่บ้านเฮาก็มากินแบบบ่เพิ่นเป็นการทิ่มละ อืมมึง แซ่บ มีอยู่ที่มึงไม่ซาวมึง
มีของปะติง
น่ะ ไปเอาไปเอามามาแม่นี่ไป
อืม
ยุติการกินส้มก่อน
อ่อน
บัดนี้เฮากับ <laughs> เฮามาลักกินมากอันมะพร้าวเขาเจ้าเด้อ มะพร้าวนี่มะพร้าวอันเป็นมะพร้าวหมู่น้องอู้เนาะแต่ว่าเราบ่อยู่บ้านโอ้ตายตายมะพร้าวไปแล้วตาย รถมึงระวังเลยรถ
ย่ามันอ่อน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อ้อนว่ะ ได้บ่ อ้าย <laughs> ได้บ่ รถนี่นักล่ามะพร้าวเก่าเลยแต่ก่อนอาชีพเราไม่ขายมะพร้าวเลย
ย่อบ่ทัน
จ้อบ่ทันบอกโอ๊ย ยา
ไปบ้านเจ้าอันพามาไป
อีป้าเป็นแล้วไปเอาพาไปลูก
ที่กิน
ฮะ พอดีกินว่ะ ใส่ยอยอมึงดู
นี่
<laughs> ขี้รักมะพร้าว โอ้ยมะพร้าวไฟตัวนี้
เฮ้ยสิมีน้ำ
คือบ่มีน้ำว่ะ
อ้าวมันสิไปสั้นถ้าสั้นมันก็อันนั้นลองเอาผ้ามาผ้ามันก็สิได้บ่
เออ
อันนี้ก็คือมะพร้าวที่เรามาลัก
อันนี้ก็
เอาเรื่องมาจาก
อันเฮือนเพิ่นสิมีต้นมะพร้าวต้นมะกะทันแล้วก็ต้นมะอำนมต้นมะลอดมะพร้างอันเดียวครบสุดเนาะแต่ว่าเฮือนเพิ่นอยู่หลังนั้นเพิ่นสิบ่อยู่กันเลยแบบ มาลักกิน แต่ว่าอัน เจ้าของเฮือนนะก็เป็นหมู่น้องอูนี่แหละ แต่ว่ามันเห็นคลิปนี้มันคือจีด้าน้องอูอย่างหนักเนาะ <laughs> บังกินมักลอกของบังกินมักลอดของมันจนหมดเลยมึงไหมคุณ โอ้เอาอันอันรถเอานี่มาอีกได้ หูนาที <laughs> หูนาทีอีก
มูนาทีอีก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อว่าจะเป็นกี่โลไอ้มะพร้าวไฟที่มึง
อืม
อาชีพเก่าน้องรถละแม่นขายผักกระเดาขายหอมขายมะพร้าวขายดีว่าขายผัก
เออใครพัก
ขายไหนอีกวะขายมะนาวมากเลยขายไปเนาะ
เออใครมืด ว่า
ได้พัวมาพัวเลี้ยงดีกันเลยบ่ได้ขายอันเดียว
ว่าแล้วก็กูกูเซ็ตครอบมันก็อีก
<laughs> เซ็ตครอบหมู่กันทุกคน ป้าบ่อนบักล่าวมาเนี่ยดูเอาเงินรถ
กูนะ ล้างก่อนก็ ป่านเอาไปล้างไป
ไปแล้ว
ไอ้บอลเอาไปล้าง
เออไปไอ้บอลเอาไปล้างไปเออบลาอีรถ
บอลเป็นผู้เอามา
เออบอลน้ำพุเอามาสิวะอาจจะเนี่ยเอามาผ้ากันเนาะ
ไปกิน
ไป
พอดีกินที่ไข่ได้อันมันตกใส่ขี้ดินนะแล้วมันบ่แตก
มันตกกันเดี๋ยวค่อยแตก
มันเอาลงเอาทางนี้ลงแล้วบ่แตก
เออคันหัวลงบ่เรื่อยมั้ง
อืมเดี๋ยว
นักผ่ามะพร้าวเก่า
ตะกี้ฮันเอิญบักหินบักทรายได้เป็นยักษ์ให้นะ
เออ
หน่วยเดียวบ่แตกแล้วเขาบ่ได้กิน
มันก็เลียวขนาดเนาะ
มันแตกจึงได้กินเด้
บักใส่เอาเมียไปใส่มันบ่ได้อะวันนี้
อืมนี่ขนาดนี้ยังอยากแตก
อืมโน่วะ
อืม
<laughs> โน่เอ้ยรักกินมะพร้าวเด้อโน่เด้อ
เบิ่งเบิ่งกันเลย
แม่นวะ
เอาละแม่นวะ
<laughs> เรียบร้อยได้บ่ล้างหน้าไม่ลดข้าวดี
นี่ ก็พอดีกิน
อุ้ยพอดีกินกูบอกแล้ว
เดี๋ยวบ่วงไป
ไป
เอาถ้วยเมื่อกี้เดียวไปละมึงไปเอาไป
เรียบร้อย
มึงวะ
อันเค้กเอาไป
ปานอีลาไปเอาเอามาเอาบ่วงเด้อมาให้ซารถเด้อเอาสองอัน
น้ำตาลในเด้อล่ะเด้อ
มึงบ่ใส่กระดาษ
บ่ใส่ว่ะ
ไปอีปานมันหูความเด้มันผู้งามเลยหั่น
พูดแล้วทุกคนนี่พอดีแซ่บรสซะ
เอาสองอันเด้ออีลาเด้อ
ไป
ลูกบุปะอันนี้ไว้ยานบ่อนกิน
เออเออ
เออ <laughs> ไปก็ยังขี้เดียวอยู่ ไป
นี่เอา
มึงจะเอานั่นที่กูเอามือจิดีก่อนบ่
มันบ่มีเด็บมือเดี๋ยวเอานี่ก็ได้
อืม
อืม
ไปถ้าน้ำมะพร้าวสดๆ อ่ะเออใส่นะ
ใส่นี่เลยวะ
กูล้างน้ำขี้งัวมาแล้ว
เอาล้างอีกซะ <laughs> กูบ่ไว้ใจ
โอ้ยชิเป็ดอันเดอร์เกาะกินได้แล้วนะอืม
ไอ้ตู้มาไอ้ตู้สิว่าเด็กน้อยมาลักมะพร้าวเอาอันนี้ไปทิ่มอยู่อยู่
เอาไปชิมใส่กบมะพร้าวนะพุ่น
เออ
นี่ พอดี อู้
จอกเลยชิมดู
นี่ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อจอกพร้อม
ดีกิน
กินน้ำมะพร้าว
ถ้าแก้คนนี้ก็
ลอง
อืมแซ่บรส
ว่านว่ะ
อืม อันนี้ให้ไอ้บอลกินอันเนี้ย
อืมพอดี
อ่ะ
ชิทามซื้อมัน
อืม กิน
ซื้อไอ้ตู้
อืม โอ้
นี่
พอดีกิน
พอดีแซ่บ
เอาเยอะอีกลูก <laughs>
กินก่อนจีข้ออันซื้อมันก็จะน้อยแล้ว
แซ่บบ่
อืม
แซ่บอ่ะ มา
หวาน
ว่านว่ะบ่ว่านปะเด้อเนาะ พอดีกินเนาะลูกเนาะ มา <laughs> เดี๋ยวให้ให้แม่
เดี๋ยวเรากินก่อน
ให้แม่รถกินก่อนลูกแล้วลูกให้กินเด้อ มา อ่ะ เดี๋ยวโทษอ่ะกินกิน
เบิ่งเบิ่งสลัดบันให้
เอออันนี้
มึงบ่ใส่พูดกินรส
พูดกินรถมา
เอาบ่ใส่แล้วนะกินให้จะกินนะใส่แล้วมันสิเนี่ยบ่เอานี่คนมันสีส้มเอา
อืม
อร่อยใช่ไหม
แซ่บเลยกิน กิน อืมอืมกินอู้ <laughs> รักของรักนี่มันตั้งแซ่บเลยเนาะ อืม อย่างนี้
โน่เป็นบ่เป็นพวกกูจะมาจัดการนั่งกินอยู่ต้นนี้เลย
เอาลูกสิหมดละ
อืม
มะพร้าวนี่นะมันมีแซงหนึ่งประมาณสิบหน่วยพอดีกินนี่นะ
อืม อืม
สิข้อซื้อเอานี่นะ
ซื้อเดี๋ยวมันบ่อยู่รักเอามันเลยของมันเลย แซ่บบ่ อืมแซ่บขนาดนะของขี้รักเนี่ย
เฮ้ยเนาะ
ของขี้รักนี่แซ่บขนาด นี่มะพร้าวลงไป อ่ะรสกิน
นี่ก็คือน้ำมะพร้าวที่ลักเอา
เห็ดเหล้าข้าวอ่ะเห็ดเห็ดไว้เหล้าข้าวไว้เลยให้ลองกินเหล้าข้าว วันน้ากินเหล้าไปสินั่นนะเถื่อ
อืมกินจังได๋น่ากินเหล้า
<laughs> ผู้นี่ก็อยากเข้ากอง
กินมา ฮะ
เดี๋ยวข้าว
ลักมะพร้าวไว้ตู้ก่อนนี่
<laughs>
อืม
ไปแซ่บบ่ อืมว้ายเฮียเอามือเอามือเอามือ รถแม่นอีกรถ
ห้าหน่วยนี่สิข้อซื้อเอามาซะเลย
กินหน่วยนึงแล้วเราก็ต้องมีหน่วยซองเนาะ <laughs> ขี้รัก เอาให้ดีให้รถ
อยู่เหือนหมด มันแฟดมาบ้านแต่อย่างบุ
โมโห ได้บ่
ไม่ยาว
ส้มมีจังหวะน้อย
ออกเด้อออก
ออกได้ออกได้ออกได้ ออกเด้อออกเด้อ อึบอู้แตก แตก
เอามาใส่
มันลงข้างแล้วมึงเนาะ
ทอกใส่เลยกันทอกใส่กันก็ได้
เอามา
อืม
อืมทอกให้มันเหี่ยออก
หืม ขี้รัก
บูตาปอกละ
เอออุทาปอกเลย อันนี้มะพร้าวไฟอยู่เนาะ แซ่บเนาะน้ำมันเนาะ น้ำมันบสมน้ำมันสิออก
บ่แม่นเขากับเจ้ากินอยู่อะ
ฮะ
มีตู้หากับเมืองเมื่อกี้นี้
เอาแม่นวะ เมื่อกี้นี่
มาเอามาอันนี้มันมาเอามากอันนี้
อืม
เมื่อดัง
กินน้ำแน่
ตู้หรือบ่มาเอา
นี่ นี่อะ
ให้ลูกกินน้ำ
เปลี่ยน
เออ
ก่อน
กันเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเถอะไอ้ป่านกินก้อนไว้
บ่ญาติกันเด้
บ่ญาติกันลูกผู้นึงกินแล้วก่อน
โอ้
เอาผู้นั้นกินก่อน
ผู้นึงกินแล้วก่อน
ผู้นั้นกินแล้วก่อน มา บอลกินมานี่
จับได้บอล
อ่ะตัวนี้ตัวนี้แก้ก็ตัวได้นึงแล้วพอดีป่ะ
เอาลูกมาละ
พอดีพอดี
สำคัญ
ลูกของลูกมาละ
เบิ่งให้สลัดจิ้มดูอุ้ยบ่ต้องทอกใส่นะแม่
<laughs> มาเดียว
ฮะ ฮะ ให้ลูกกินได้
แซ่บเนาะ
มาให้กินนะ
แซ่บบ่
อืม
มะพร้าวอ่อนสักนิดพอดีแซ่บ
อืม อืม
สีมึงดู
เอาหมดละ
แซ่บ หมดละ
ปานกับบอลกินพอดีหมดเนาะ
อืม มันแสงกับบ่อีบไอ้คำว่าซิ หลังจากที่เราไปกินมักรอดมาแล้วก็ไปลักมักรอดลักมากพาวเขาเจ้ากินมาแล้วเราสองคนกับศิลาทุกคนไปก่อนเนาะ มื้อนี้แบบบ่สบายปานเด้อหั่นน่ะคือแบบสิเป็นไข้สิเป็นหนาวจักแม่นเด้อแบบร้อนๆหนาวๆแล้วก็แบบ อันแบบปวดตนปวดโตสินะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าว่าเราสองคนสิพากันไปใส่รถมีเวลาอยู่บ้านประมาณมื้ออื่นเนาะมื้อฮือก็กลับละ <laughs> สองมื้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
แม่นส่ง
Subscribe
ไทยเด้
เออกดติดตามช่องน้องรจนาเด้อตรึ้งขึ้นทางนี้เนาะแล้วก็ฝากทุกคนเข้าไปกด
อ
Subscribe เด้อบ๊ายบาย